สาม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ มื้อนี้งานด่วนอีกแล้วนะครับบอสโจโทรมาเมื่อกี้นะครับ สั่งงานด่วนอีกแล้วนะครับเป็นแก้งานด่วนนะครับ ออกแบบใหม่นะครับ งานด่วน วันนี้วันที่ 23 นะครับเพิ่นโทรมาตอน 4 โมงเย็นนะครับทีมงานด่วนผมขึ้นงานให้เพิ่นเลยนะครับ เพื่อบอสโจเพื่ออีหลานะครับเต็มที่ครับ ไปครับ ครับผมหลังจากที่บอสสั่งงานด่วนเข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งนะครับกราฟิก กำลังปรับขนาด แก้งานด่วนนะครับของบอสโจนะครับมื้อนี้วันที่ 23 แล้วนะครับ บอสสั่งมางานเข้ามาแก้ด่วนนะครับ แก้ด่วนเลยนะครับ แก้ด่วนสดๆร้อนๆเลยครับ ตอนนี้ ก็ 4 โมงเย็นนะครับ 4 โมงเย็นแล้ว จัดไปครับ แก้ด่วนกัดคือด่วนครับ เต็มที่ครับเพื่ออีหลาหน่อยของเฮากราฟิกเต็มที่เนาะครับเนาะ กราฟิกก็เต็มที่ครับมื้อนี้ ทำโอกันไปเลยครับ ครับผม นี่คือสถานการณ์ด่วนนะครับ สถานการณ์ด่วนเลยสดๆร้อนๆเลยครับ บอสโจสั่งแก้งานนะครับ เป็นแก้งานนะครับเป็นออกแบบใหม่ กราฟิกใหม่นะครับ ปรับแก้งานใหม่ เพิ่นละเอียดนะครับบอสโจเพิ่นเฮ็ดงานละเอียดดีผมเคยไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดงานแล้ว เล็กๆน้อยๆเพิ่นบ่ปล่อยผ่านนะครับ เพิ่นสั่ง แก้งานแล้วก็สั่งพิมพ์งานใหม่เลยนะครับ สั่งพิมพ์งานด่วนเลยครับ ตอนนี้ก็เวลาเสีย เกือบ5 โมงแล้วนะครับ5 โมงเย็นแล้วนะครับ เกือบ5 โมงแล้ว เมื่อกี้ก็นั่งแก้แบบอยู่4 โมงกว่าๆนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มพิมพ์เกือบ5 โมงนะครับ ด่วนที่สุดครับ ตัวนี้เป็นบางอายหน้าเวทีนะครับ บอสโจเป็นละเอียดครับ เป็นผู้บริหารที่เก่ง เก่งละเอียดครับเล็กๆน้อยๆเพิ่นบ่ปล่อยผ่านเลยครับ หน้าเวทีเวทีซ้อมเพิ่นบ่ปล่อยผ่านเลยครับ ละเอียดอีหลีครับ เหมาะที่จะเอาเป็นต้นแบบ ในการเฮ็ดงานครับบอสโจนี่เพิ่นเก่ง ถ้าขนาดชื่อลูกน้องนะครับชื่อลูกน้องเพิ่นนี่หลายๆร้อยชีวิตนี่ครับเพิ่นจำได้เบิดครับจำชื่อได้เบิดเลย ผู้ใดเป็นจั่งใด สุดยอดได้ดีครับ เพื่อความสมบูรณ์แบบนะครับของเวทีนะครับ ของอีหลาน้อยเฮานะครับอีหลาอุ๋งอิ๋ง พ่อแม่พี่น้อง FC ก็ เต็มที่คือกันครับ หวังว่าพ่อแม่พี่น้อง FC เนี่ยสิเข้ามาเบิ่งภายในงานนะครับ วันที่ 24เอาจนล้นสังกะสีเลยนะครับ เอาจนล้นสังกะสีเลย กลุ่มปิดนี่ก็เอาให้แบบกลุ่มปิดแตกไปเลยนะครับ เข้ามาหลายๆครับกลุ่มปิดกับที่ช่องทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ เข้ามาหลายๆครับ มาให้กำลังใจบอสโจเพิ่นเฮ็ดงานเมื่อยครับ ผมว่าเมื่อยแล้วบอสโจเมื่อยหลายเมื่อยหลายก็ผมโอ้หลายร้อยเท่าครับ ผมว่าทุกด้านครับ สถานการณ์ตอนนี้ เก่งแฮงครับบอสโจเป็นเก่งแฮงเก่งอีหลีไม่ได้เก่งเฉพาะโซเชียลนะครับบอสโจเก่งเก่งจริงๆครับ ผมสัมผัสมาแล้ว เก่งใจดีครับ ถ้ารอชมชุดอีหล่ามื้ออื่นเห็นแล้วเนาะครับเนาะว่าสิงามปานใดมื้ออื่นผมก็สิปิดร้านไปแต่เช้าคือกันนะครับ ว่าผมก็ย้านบ่ได้ไปนำหมู่กัน ผมก็ต้องปิดร้านมื้ออื่นไปแต่เช้าคือกัน งานนี้เพื่ออีหล่าอุ๋งอิ๋งโดยเฉพาะครับ เพราะตัวเพิ่นได้ไว้วางใจแล้วนะครับ รับมอบหมาย ผมก็ได้รับมอบหมายงานมาก็เฮ็ดให้เร็วที่สุดนะครับเฮ็ดให้เร็วที่สุดเฮ็ดให้ดีที่สุดล่ะครับบอสโจสั่งมานี่คือผมว่างงานหน้าร้านเลยนะ <laughs> ผมเฮ็ดงานบอสโจให้ก่อนเลย วางงานหน้าร้านก่อนนะครับ ตอนนี้ทำงานให้อีหลากับบอสโจก่อน ตอบแทนเพิ่นครับ ตอบแทนเพิ่น เพิ่นให้วิชาความรู้มาพาหูจักพ่อฮักแม่ฮักหูจัก FC อีหลา FC บอสโจนี่โอ้ก็ดีแฮงเนาะครับเนาะสุดยอดอีหลีแต่ก่อนผมก็เป็น FC ผู้หนึ่งคือกันแล้วแบบพอได้ตัวเองมายืนอยู่จุดนี้ก็แบบ ตื้นตันใจครับ ตื้นตันใจเว้าบ่เก่งครับบ่รู้ว่าสิเว้าอิหยังเว้าบ่ถูกเว้าบ่ออก บอกได้คำเดียวว่าตื้นตันนะครับ ภูมิใจเด้อบอสโจได้มาเหยียบร้านพร้อม ก็ถือว่าเป็นไอดอลผมเลยล่ะครับบอสโจนี่ถือว่าเป็นต้นแบบไปเป็นเก่งเก่งครับ เก่งทั้งดูแลปกครองคน ทั้งบริหารจัดการนะครับ เก่ง วิสัยทัศน์ แต่เพิ่นก็ใจดีนะครับ ที่สำคัญใจดี บอสโจใจดีนะครับ ทีมงาน JO ที่ไปอยู่หันกะหลายๆมือก็น่าสิรู้ดีครับว่าเพิ่นใจดีตัวจริงแล้วเพิ่นใจดีนะครับ ใจดีสุภาพนะครับบอสโจ ลูกน้องฮักทุกคนเลยนะครับลูกน้องฮักเพิ่นทุกคนเลย สำหรับพี่น้องมาวันที่24นะครับมาหลายๆนะครับมาหลายๆ ตอนนี้หน้างานเวทีเพิ่นก็กำลังสิตั้งกำลังตั้งนะครับน่าสิตั้งไปส่วนหนึ่งแล้ว ว่าผมก็เร่งงานก็ยังบ่ได้ออกไปถ่ายนะครับเนี่ยสิเอาป้ายชุดนี้ไปส่งก็สิ ไปถ่ายเก็บไว้ ลงมือหลังนั่นแหละครับตามกฎอาจจะลงหลัง วันที่24ครับผม ตอนนี้ก็เต็มที่ครับ เวทีต้องเป๊ะครับ เพราะว่าระบบไฟระบบเสียงก็เป๊ะทุกอย่างแล้ว จังพี่น้องเห็นเพิ่นไล่โชว์ฉากเนาะครับ โชว์ฉากเมื่อวานวันที่22ผมนั่งเบิ่งผมไปส่งโอ้อลังการแห้งครับอลังการฉากอลังการครับ เสียงจีเสียงนี่ ผมว่า แบบสุดยอดแบบคักกว่าคอนเสิร์ตครับยิ่งกว่าครับยิ่งกว่าคอนเสิร์ตเลยนะคุ้ม แน่นอนครับ ระบบ ฉากหลัง LED เนี่ย สุดนะครับสุดประเทศนะครับ สำหรับพ่อแม่ FC ทางต่างประเทศก็ฝากเขากลุ่มปิดในเด้อครับ ทางภาคอื่นทางภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางนะครับที่มาบ่ได้ อีหลีก็ฝากเขากลุ่มครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเขากลุ่มไว้ตอนนี้เลยครับ ตอนนี้แอดมินก็ทำงานหนักด้วยกันครับแอดมินรอตอบทุกท่านอยู่นะครับ ฝากเขากลุ่มมาได้นะครับให้กำลังใจอีหลาบอสโจ เพิ่นอดหลับอดนอนด้วยกัน ให้กำลังใจกันครับ อีหลาเต็มที่แน่นอนครับอีหลา เขาไปเบิ่งกันว่าชุดอีหลาสวยขนาดไหนอลังการขนาดไหนครับปีนี้ ไปให้กำลังใจลูกเต่า อีหลาหน่อยเฮา บอสโจ สอนนุช เพิ่นเฮ็ดงานหนักอีหลี สุดท้ายนี้ก็ ขอขอบพระคุณนะครับ ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณพ่อแม่ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับในคลิปนี้นะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับ บอสโจนะครับที่ไว้วางใจนะครับ มอบงานด่วนงานเร่งให้ครับ ผมก็สิจัดให้เต็มที่นะครับเร็ว เสร็จแล้วผมก็สิออกไปส่งเลยนะครับ สำหรับอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับสำหรับบอสโจเพิ่นเต็มที่เพิ่นเฮ็ดงานหนักผมก็ ซอยเต็มที่กันครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณพ่อแม่ FC คือเก่านะครับพ่อแม่ FC อุ๋งอิ๋งนะครับ พลังเงียบ บ้านฮักทุกบ้านนะครับทุกหลังเลยนะครับFC บอสโจ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับขอบคุณจากใจครับขอบคุณจากใจตอนนี้ยอดผู้ติดตามผมก็เกินคาดนะครับเกินคาดดีๆครับ สุดท้ายนี้ก็คลิปนี้ก็ ขอแค่นี้ก่อนนะครับขอตัวเฮ็ดงานต่อขอบคุณครับผมสวัสดีครับ